วันหนึ่งวันหนึ่ง ฉันได้เจอกับ เธอ ท่ามกลางแสง ดาว หมู่ เมฆ สี น้ำทะเล แต่ไม่มี ความทรงจำ ไม่มีแม้ กระทั่ง หน้าตา ฉันเอาหมวก ใบนี้ปิดหน้า เอาไว้ พี่ชาย จะจำฉัน ได้ไหม พี่ชาย ในอดีตของฉัน คนที่เป็นเพื่อนเล่นด้วยกัน มา เนิ่นนาน พี่ชาย ผู้ใจดี และอ่อนโยนกับฉัน พี่ชาย พี่คนนี้คนเดียว ในฝันพี่ชาย ตื่นหลับตาลง พักผ่อนด้วยนะพี่ชาย ถ้าพี่เหนื่อยเกินไป